สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ้นก็จะมาทำแกงปลาเค็มสับปะรดกุ้งนะคะ กระดูกปลาเค็มนะคะ กระดูกปลาเค็มล้างแช่น้ำเกลือค่ะ เพื่อความเค็มจะลดลงนะคะ กุ้งนะคะ สับปะรดค่ะ อันนี้เครื่องแกงนะคะ ก็ตะไคร้หอมกระเทียม เอ่อ หัวข่า แล้วลูกผักชีนะคะ พริกก็แค่นั้นค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อน โอเค ใส่น้ำมัน แม่แม่ยายถือกล้องนะวันนี้ ใส่น้ำมันลง แกงสับปะรดนะคะ โอเค ใส่ไปเลยลูก ใส่ แกงชาวใต้นะคะ แกงชาวใต้แต่เน้นไปทางสีเหลืองค่ะ ขมิ้นนะคะ เราจะผัดเครื่องปั่นนี้ให้หอมนะคะ ให้หอมไปก่อน ค่อยใส่ กุ้ง ปลาเค็มนะคะ ให้ครึ่งเดียว โอเค ใส่กะทินะคะ กะทิกล่องค่ะ โอเคเดี๋ยว ต้องใส่เยอะ เอาปลาเค็มใส่ปลาเค็ม กระดูกปลาเค็มกับเนื้อปลาเค็มนิดหน่อยค่ะ ใส่ไปเลยสับปะรดใส่ไป เก็บไว้สองสามชิ้น เอาไว้กินจุ่มเกลือ <laughs> เออ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่ลูกใส่ น้ำล้างเครื่องปั่นนะคะ เติมน้ำหน่อย ดูนะ ใส่ไปใส่ไป อืมโอเค ใส่พริก เม็ดใหญ่นะคะ เดี๋ยวกุ้งก็กุ้งก็ใส่ตอนหลังค่ะ เพราะกุ้งสุกง่าย ให้สับปะรดสุกก่อนนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ
กุ้งนี้หัวกุ้งมันนะใส่แล้วมันจะอร่อย
ใส่กุ้งแป๊บเดียวก็ใส่ถั่วไปเลยสุกแล้ว
กุ้งสุกไว
กุ้งสุกเร็ว
นี่เรากินกับขนมจีนก็ได
ใช้่ แค่อย่างเดียวก็อร่อยแล้วเนาะ
ข้าวร้อนๆโอ้อร่อยเนี่ย
อืม หุงข้าวสวยหน่อยเนาะ
สดับมาเลเซียเรียกสดับอร่อย
Sedap อร่อย Makan gulai
มากัน
ikan masin. Masak gulai ikan masin ก็คือว่าแกงปลาเค็ม
ถ้า
Gulai kiam hukut.
โอเค
Gulai kiam kiam hukut.
กูไล่เกี่ยมหัวกุด
Gulai kiam hukut.
หูกุด
อ่า
อยู่
อยู่นี่ต้องเรียนอะไรภาษาจริงนั่นแหละเนาะ
อ่า
ใช่ โอเค ก็จะสุกแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ แกงสับปะรด ปลาเค็มกุ้งนะคะโอเค bye bye ขอบคุณ thank you terima kasih kamsia สุกแล้วนะคะลูกสาวตักกินกับข้าวคั่วยามเช้านะคะ โอ้อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ